สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เนี่ยมีมีเพื่อนถามมานะคะว่า subjunctive เนี่ยใช้ยังไงนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยจะคุยกันนะคะเรื่องนี้นิดนึงนะคะ subjunctive เนี่ย หลายคนจะถามว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ ให้ดูตัวอย่างกันก่อนก็แล้วกันนะคะ ดูทีละข้ออ่ะตัวอย่างที่หนึ่ง ถามว่าข้อไหนถูกนะคะ A นะคะหรือ B นะคะ It is important that they are allowed to testify นะคะหรือข้อ B It is important that they be allowed to testify นะคะ อ่ะลองคิดดูว่า ตอบอะไรดีนะคะ นะคะก็สำหรับอันนี้นะคะ ก็ถ้าเอ่อ เอาแบบถูกต้องเป๊ะๆนะคะตามแกมมานะคะก็คือต้องเป็นข้อ B นะคะก็อาจจะแปลกๆเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมตรงนี้มันเป็น verb to be ทั้งที่ they ใช่ไหมคะมันอยู่ข้างเอ่อ they อยู่ข้างหน้ามันน่าจะต้องเป็น are มากกว่าใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็น subjunctive อันหนึ่งนะคะอ่ะดูอีกข้อหนึ่งนะคะข้อถัดมานะคะ อ่า A หรือ B นะคะ The committee recommended that she revises her dissertation นะคะหรือข้อ B The committee recommended that she revise her dissertation นะคะอันนี้อ่า อีกหน่อยก็เป็น revises นะคะหรือ revise นะคะ คิดว่ายังไงเอ่ย A หรือ B ได้ยินเสียงใช่ไหมคะขอเช็คก่อน โอเคเนาะโอเคถ้าไม่ได้ยินหรือไงก็บอกนะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยนะคะก็ตอบข้อ B อีกแล้วนะคะก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็น subjunctive อีกอันนึงเหมือนกันนะคะก็คือว่าในกรณีนี้เนี่ยโอเคนะคะก็ subjunctive ก็คือใช้เป็น infinitive ใช่ไหม verb ช่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อว่าไงแต่ว่าเราดูตัวอย่างก่อนเออข้อนี้มันตอบข้อ B นะอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ if I was the president I would issue a lockdown order for every state นะคะ B if I were the president I would issue a lockdown order for every state อันนี้จะง่ายหน่อยหลายๆคนอาจจะเจอกันเยอะนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นข้อ B ใช่ไหมก็คืออาจจะเคยเรียนกันว่าเออถ้าเป็น if I were แบบเป็นสมมุติอะไรเงี้ยนะคะก็คือให้ใช้ were ไม่ใช้ was นะคะอันนี้แหละก็คือ subjunctive นะคะ ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้าตัว subjunctive เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะเรามาอธิบายเออลองมาคุยกันทีนี้ เอ่อ subjunctive เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น mood นะคะคือในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมี mood แล้วก็มี voice ใช่ไหมคะถ้าหลายคนรู้จักอ่ะเดี๋ยวนะคะ มันจะมี mood นะคะแล้วก็มีเอ่อ voice ใช่ไหม เอ่อ voice เนี่ยอาจจะจำกันง่ายก็คือมีเรื่องเอ่อ passive กับ active นะคะ ส่วน mood เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้เรียนกันเท่าไหร่เนาะก็อันนี้ครูก็เลยจะมาลองพูดให้ฟังนิดนึงกันแล้วกันนะคะ เรื่อง mood เนี่ยก็คือว่าง่ายๆคือคล้ายๆบ่งบอกถึง attitude ต่อ action นะคะ ก็มีอันมี สาม อย่างใหญ่ๆนะคะที่เอ่อที่จะใช้กันเยอะๆนะคะ ก็คือมีโอ้เดี๋ยวนะหน้าจอรู้สึกมันจะตกไปนะคะ เดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้แล้วกัน โอเคแป๊บนึงนะคะอ่ะ mood ก็จะมี สาม อย่างใหญ่ๆที่ใช้กันนะคะ อันที่ หนึ่ง ก็คือเอ่อ indicative นะคะ ซึ่งก็ธรรมดาเป็นเหมือนกับประโยคบอกเล่าธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอันที่ สอง ก็คือ imperative ใช่ไหม imperative เนี่ยก็คือคำสั่งอันนี้เราพอจะรู้รู้กันอยู่แล้วเนาะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ subjunctive นั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือจะมาคุยกันเรื่อง subjunctive เนาะอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวทวนนิดนึง ถ้าเป็น indicative ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นลักษณะว่าบอกถึงเรื่องจริงอะไรแบบนี้คือเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาใช่ไหมคะ ซึ่ง indicative เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกไงเป็น verb ที่ต้องมี tense นะนะคะ อย่างเช่นแบบว่า uh, the door to the conference room open นะคะ หรือว่า he seemed to be upset อะไรเงี้ยนะคะ do you want to go out อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะมี tense ของมันใช่ไหมคะ คือเราต้องใช้ tense อะไรเงี้ยอ่าจะเคยจำได้ว่าเออถ้าเป็น verb แท้ใช่ปะคะ verb แท้ verb หลักของประโยคเนี่ยต้องมี tense ใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเป็นคำสั่งนะคำสั่งอันนี้ไม่มีอะไรง่ายๆถูกไหมคำสั่งเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคมันใช้เป็น verb ช่องหนึ่งถูกปะคะเราจะมักมักจะลาวาทานอะไรพวกนี้เช่น please shut the window อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะง่ายๆ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่อง subjunctive มากกว่าใช่ไหม subjunctive เนี่ยอย่างที่บอกว่า mood นะคะ mood คือบ่งบอกถึง attitude to เอ่อกับ action ใช่ไหมคะ ซึ่ง subjunctive เนี่ยส่วนมากนะคะก็จะใช้ในลักษณะแบบคาดเดานะคะหรือว่าเป็นคำสั่งนะคาดเดานะคะคำสั่งหรือขอร้องนะคะแล้วก็พวก unreal condition อื่นๆใช่ไหมคือเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะอ่ะเดี๋ยวไล่ตัวอย่างไปอาจจะง่ายกว่านะคะส่วน form นะคะ form ของ subjunctive ว่าง่ายก็คือพูดถึงที่เจอบ่อยก็คือจะเป็น present subjunctive ถูกไหมคะก็คือใช้ infinitive ก็คือ to verb ช่องที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็คือว่าง่ายๆว่าเขาเรียกไงอ่ะมันไม่ใช่ลักษณะ คือมันไม่เหมือน indicative ที่ใช้เป็น verb ที่มันมี tense อะใช่ไหมคะ คือใช้เป็น verb ช่องหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่ง verb ช่องหนึ่งมันคือเขาเรียกไงอะมันเป็น base base form ของ verb ใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเป็น past subjunctive เนาะ past subjunctive โอ้โทษทีค่ะ past subjunctive นะคะ ก็ก็ใช้ past tense ธรรมดา ยกเว้น verb to be เราจะใช้ were นะคะ ทีนี้อันนี้คือ form ไม่มีอะไร เอามาดูวิธีใช้กันดีกว่านะคะเดี๋ยวดูนะ ไม่ตกกระดานใช่ไหมคะ โอเค <laughs> โอเคเอ่อ subjunctive เนี่ย มันจะมี สอง กรณีใหญ่ ๆ นะคะ จริงๆก็ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือพวก speculation กับ unreal condition เนาะซึ่งพวกนี้เนี่ยมักจะใช้กับคำที่พวกว่า if, as if, as though หรือ unless ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ if it were if it were to rain, the field trip would be cancelled ถูกไหมคะ อันนี้เป็น speculation ถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า โอเค อย่างที่คุยกันว่าถ้าเป็น form นะคะ ถ้าเป็น present subjunctive เนี่ย คือให้ใช้เอ่อเป็น past subjunctive sorry เป็น past subjunctive เนี่ย ให้ใช้ were นะคะ แทนที่จะเป็น was ถูกไหมปกติ it มันต้องเป็น was ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ย เออนี่เป็น subjunctive เราก็เลยใช้ were ใช่ไหมอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ he looked he looked as if he were sleep deprived, but he said he wasn't นะคะ อันนี้ก็คือ unreal condition นะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ เวลาเรียนเรื่อง if clause อะนะคะ if clause มันจะมีสามอย่างเออมันจะมีมันจะมี zero condition ใช่ไหมคะ มี first condition, second แล้วก็ third อะไรเงี้ยใช่ปะทีนี้เนี่ยถ้าอันนี้อันนี้วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่อง conditional เนาะ แต่ว่าถ้าจำได้ว่าถ้าเป็นอันที่สองก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงถูกไหมคะ ก็เลยจะใช้ past tense อะไรเงี้ยนะ ก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนมากเราจะพอรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็น subjunctive แต่คือเขาเรียกไงอะปกติคือครูไม่ค่อยชอบสอน grammar term มาว่า คือแบบไม่ต้องจำว่ามันคือ subjunctive ก็ได้อะไรเงี้ย คือคือให้รู้ละกันว่าเอ่อมันใช้เอ่อเขาเรียกไงอะมันใช้แบบนี้อะไรเงี้ย คือคือถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็น past tense นะก็คือใช้ were แทน was อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันกรณีที่อยากจะให้พูดถึงเอ่ออยากจะให้รู้กันนะคะว่าเขาเรียกไงอยากเอ่ออยากจะพูดถึงวันนี้ เพราะว่าเป็นกรณีที่ใช้เยอะใน academic writing นะคะ แล้วก็เป็นครูรู้สึกว่าเป็นกรณีที่ไม่ค่อยได้เรียนกันเท่าไหร่เนาะครูก็ไม่เคยเรียนก่อนที่จะแบบไปเรียนปริญญาเอกอะไรเงี้ย คือก็ก็ไม่เคยเรียนเรื่องนี้อะไรเงี้ย คือไม่ค่อยรู้ว่าตรงนี้มันต้องเป็น subjunctive อะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเอามาดูกัน กรณีนี้เนี่ยเอ่อคือใช้ใน that clause ก็คือใช้ในประโยคที่มันจะเป็นลักษณะเนี้ย subject verb ใช่ไหมคะ เป็นประโยคหลักใช่ไหมแล้วก็มี that ถูกไหมคะ แล้วก็เป็นประโยคย่อยจำได้ไหมนะคะ ก็คือประโยคหลักประโยคย่อย แต่ทีนี้เนี่ยใช้ในกรณีที่นะคะเราต้องการจะสื่อความหมาย request หรือ demand นะคะ หรือว่าเขาเรียกเป็น strong control อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งไอตัวที่สื่อความหมาย request หรือ demand เนี่ยก็คือ verb ตรงนี้นั่นเองนะคะดูตัวอย่างอาจจะเข้าใจง่ายกว่าเนาะ เช่น ถ้าประธานนะคะเขาต้องการ request หรือ demand นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะจะเป็นคำประเภทที่ว่า ask, advise, demand, insist, recommend, request, require อะไรพวกนี้นะคะ คือมันเป็น verb ที่เขาเรียกไงอ่ะ ขอหรือค่อนข้างจะบังคับ <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ หรือแบบ strongly recommend อะไรเงี้ย ให้ทำอะไรนะคะ ก็คือ เขาเรียกไง form ก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะ subject verb อันนี้เป็นประธานหลักใช่ไหมคะ แล้วก็ that ละค่ะ แล้วก็ตามด้วย infinitive หรือถ้าบางทีมันจะอาจจะมี subject ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างดีกว่านะคะ เช่นอ่ะ The university requires that every first year student take a general ed course นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้ subject คือ university ใช่ไหมคะ requires คือเป็น verb นะคะ that อ่า that นะคะ that clause that every first year student take ถูกไหมคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอ่อเรียนกันปกตินะคะ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นเขาเรียกไงอะ every first year student มันเป็นประธานที่เป็นเอ่อเอกพจน์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันควรจะเป็น takes ถูกไหมปกติอะถ้าเราถ้าเราพูดถึงว่าตาม grammar ที่เราเคยเรียนกันปกติอะไรเงี้ยนะคะ แบบประโยคเขาเรียกไง ประโยคพูดประโยคธรรมดาที่ที่ไม่ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าในเขียนอะไรที่เป็นทางการพวก academic writing อะไรเงี้ยเเขาจะให้ใช้ตรงนี้เป็น subjunctive เพราะว่าอะไร เพราะว่า verb require ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสื่อถึงเอ่อ request หรือ demand หรือแบบต้องการจะพูดถึงเขาเรียกมันมีความเป็น control อะนะคะ คือต้องการจะ control ว่าเออเนี่ยให้ first year student ทำอะไร ฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ subjunctive ซึ่ง subjunctive form ของ subjunctive ก็คืออะไรคะ form ของ subjunctive ก็คือเอ่อ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ หรือ infinitive นั่นเองใช่ไหมใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ตกกระดาษ โอเค <laughs> นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอเค ก็เลยใช้ take instead of takes ถูกไหมคะ เดี๋ยวครูกากบาทเดี๋ยวงงนี่ใช่ไหมคะ อ่ะ อีกประโยคนึงนะคะ The committee นะคะ recommended นะคะ that she revise her dissertation ใช่ไหมคะ อย่างตรงนี้เนี่ยเอ่อก็เป็นเหมือนเดิมถูกไหมคะ ก็คือ that อันนี้เป็น that clause ถูกไหมส่วน verb เอ่อ verb เนี่ย verb หลักเนี่ยเอ่อคือ recommend ซึ่งก็ตรงกับที่คุยกันเมื่อเมื่อกี้นะคะว่าพูดถึงอะไรอ่ะ เป็น verb ที่ strong นะคะ demand หรือ request อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเป็นปกติเนาะ ถ้าเป็นปกติตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ว่าอะไรคะเอ่ออาจจะเป็น revise ใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงอดีตหรือว่าถ้าเกิดพูดถึงอันที่ยังไม่ได้เป็นก็จะเป็น revise อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเอ้ยตรงนี้ถ้ามันเป็นเอ่อเขาเรียกไง เนื่องจากว่ามันเป็น subjunctive นะคะ เราก็จะใช้ revise แบบเป็น verb ช่องหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกไงที่ไม่มีเอ่อไม่มีไม่มี tense อะเขาเรียกว่าไม่มี tense ไม่เติม s อะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโอเคก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือในกรณีนี้เนี่ยที่เจอบ่อยๆเนาะก็คือเอ่อเรามักจะไม่รู้กันอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่เอ่อก็ไม่ค่อยได้เรียนกันเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าอันนี้มันก็อยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ที่เราคุยกันว่าโอเค subjunctive ในลักษณะที่แสดงถึง request demand หรือ control ใช่ไหมคะ ก็เลยพูดถึงในกรณีที่ว่า อ๋อ โอเค ถ้านะคะ เราต้องการจะพูดถึงเออสิ่งนี้ important สิ่งนี้ imperative vital crucial คือเหมือนกับว่า มันก็เป็นลักษณะคล้ายๆ control อย่างหนึ่งใช่ไหมก็คือว่า เป็นการบอกว่าเนี่ยเออมันควรจะเป็นต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยถูกไหมคะ มันก็เป็นมันก็เป็น control หรือ demand อย่างหนึ่งอะถูกปะเพราะว่าเออเฮ้ยเนี่ยสิ่งสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโอเคก็มาดูประโยค It is important อ่ามีคำว่า important แล้วตรงนี้ It is important that ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น that clause เหมือนเดิมนะคะที่เราคุยกันว่าเออ that clause เนี่ยเอ่อมีการใช้แบบ infinitive เออโทษ <laughs> ใช้แบบ subjunctive ได้นะคะ ก็คืออ่ะ it is important that นะคะ they be allowed to testify ถูกไหมโอเค ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นเขาเรียกปกติที่เราเรียนกันใช่ไหมคะ they ใช่ไหมมันก็ต้องเป็น are ถูกปะ they are allowed to be testify อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น subjunctive เพราะเราพูดถึงว่า เออเนี่ย ในคือประโยคอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ลักษณะที่ว่า เอ้ยเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ ที่คนกลุ่มนี้เนี่ยต้องแบบได้ไป testify ใน court คือต้องได้ไปเขาเรียกไงอะไปพูดถึงหลักฐานหรืออะไรเงี้ยนะคะ ในใน court ในในศาลอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ถือว่าเออเป็นทางการเสร็จแล้วก็เออเป็น control เหมือนกัน แล้วก็ใช้คำว่า be allowed to testify ซึ่งซึ่งถ้าใครเอ่อเขาเรียกไงอะถ้าใครเคยอ่านอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะงง บางทีก็จะงงใช่ไหมเอ๊ะแล้วทำไมตรงนี้มันใช้ be แทนแทน are อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนครูก็จะแบบก็จะอ่านข้ามๆไปก็คือฉันเข้าใจแต่ว่าอ่านแล้วมันจะได้อารมณ์แบบว่า เออมันเป็นทางการจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ คือได้อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าพอมาใช้เองเราจะงงว่าใช้ยังไง ก็เลยมาคุยกันเนาะอ่าโอเค ทีนี้เอ่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ it was imperative imperative ก็คือแบบต้องเป็นอะไรอย่างงี้ป่ะ imperative ก็คือแบบเป็นคำสั่งอะไรเงี้ยนะ ก็คือก็ก็ตรงกับเรื่องเดิม demand control อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอ่ะโอเค ตรงนี้นะคะ ก็เป็น that clause เหมือนเดิมนะคะ It was imperative that we take action immediately ทีนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นปกตินะคะ ถ้าเป็นปกติเนี่ย เราก็อาจจะเอออันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะ It was imperative that we took action ถูกไหมคะ ก็จะเป็น took ถูกไหมคือประมาณว่าพูดถึงว่า เออเนี่ย ตอนนั้นนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่ตอนนั้นเราต้องแบบเขาเรียกไงอะเออเขาเรียกไงทำเลยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ไม่รออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้ใช่ไหมคะ มันเป็น subjunctive ก็คือว่า โอเค เราบอกว่า เออเขาเรียกไงอะใช้นะคะ take ก็คือเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง แทนถูกไหม infinitive นะคะ ก็คือไม่มีไม่มี tense อะไรเงี้ยนะ เป็น verb ช่องหนึ่งเป็น base form นั่นเองนะคะ ก็อ่าอันนี้ว่าง่ายๆก็เป็นเรื่อง subjunctive นะคะ ซึ่งซึ่งในความเห็นส่วนตัวครูเนี่ย subjunctive อ่าอาจจะลืมพูดไปว่าอ่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งโทษทีนะคะ จริงไม่ค่อยอยากจะเลื่อนใน iPad เท่าไหร่อ่ะพูดถึงเรื่อง subjunctive นะคะ ก็คือว่า subjunctive เนี่ยจริงๆนะคะ ถ้าเป็นในภาษาพูดเนาะเราไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่แล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนนะใช้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็แบบไม่ค่อยจะจำเป็นแล้วอะคือจะใช้แบบเป็นเขาเรียกไงใช้ทั่วๆไปก็ได้ไม่ไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยมีใครแบบรู้สึกว่ามันผิดอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนคล้ายๆกฎที่พูดว่าแบบเออตามหลังอะไรนะเอ่อท้ายประโยคห้ามมี preposition อะไรเงี้ย คือมันเป็นมันเป็นแบบกฎเก่าที่ที่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่จริงนะโดยเฉพาะกับภาษาพูดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในภาษาเขียนเนี่ยโดยเฉพาะพวก academic นะคะหรือว่าแบบ professional อะไรเงี้ย ก็ยังต้องใช้ subjunctive อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็ที่อยากจะเน้นนะคะก็คือว่าโอเค subjunctive เนี่ยมันก็มีที่ที่เราใช้ในกับพวกเอ่อ if นะคะ unless เอ่ออะไร as if as though อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะ เอ่อเขาเรียกไงอะ่ะก็จะพอรู้ๆกันอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เรียนกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือการใช้ subjunctive กับ that clause เนาะก็คืออันนี้เนี่ยที่อยากจะเอ่อพูดถึงการที่ที่ที่พูดถึงนะคะ ก็เลยสรุปให้ฟังว่า พูดถึงกับ that clause ในกรณีที่อะไรคะมันเป็นลักษณะของ request นะคะ หรือ demand นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบพูดถึง control อะไรเงี้ย เช่นแบบ it was important that it was imperative that อะไร it was crucial that อะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็เลยเป็นอันที่อยากจะให้ให้พอรู้กันไว้เนาะนะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมาตอบให้นะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน